คั่วกะปิก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ปีกไก่คั่วกะปิ เมนูง่ายๆ น้ำขลุกขลิก กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บมากเลยค่ะ เมนูเติมข้าวค่ะ เป็นอันพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ หยกสาวบ้านทุ่งค่ะ มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งพามาเฮ็ดเมนูกับข้าวอีกแล้วล่ะค่ะ กับข้าวเมนูง่ายๆ สไตล์หยกสาวบ้านทุ่งค่ะ มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งสิเฮ็ดปีกไก่คั่วกะปิค่ะ วัตถุดิบของเฮาก็สิมีปีกไก่ค่ะ ต้นหอม ตะไคร้ พริกสด หัวหอม พริกแห้ง กระเทียมจีนค่ะ วัตถุดิบก็บ่มีอิหยังหลาย เมนูง่ายๆ คือเก่าค่ะ หลังจากเฮาเบิ่งวัตถุดิบแล้ว ต่อไปเฮาไปเบิ่งของในส่วนของเครื่องปรุงกันค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงเฮาก็บ่มีอิหยังหลายค่ะ มีผงนัวค่ะ รสดีค่ะ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว และกะปิค่ะ มาค่ะ มาเริ่มต้นเฮ็ดกันค่ะ หลังจากเฮาเบิ่งส่วนผสมกับวัตถุดิบไปแล้ว ต่อไปเฮามาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ อันดับแรก หยกสาวบ้านทุ่งสิซอยตะไคร้ก่อนเลยค่ะ ซอยตะไคร้ชิ้นน้อยๆ ค่ะ ซอยพริกสดค่ะ พริกสดเพิ่มสีสัน เพิ่มความเผ็ดจักหน่อยค่ะ ซอยเป็นน้อยๆ ค่ะ หัวหอมค่ะ หัวหอมซอยใหญ่ๆ แหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าสิเอาไปปั่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเป็นต้นหอมค่ะ ซอยเป็นชิ้นน้อยๆ บางๆ ค่ะ เฮาซอยวัตถุดิบอิหยังเฮาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปหยกสาวบ้านทุ่งจะไปปั่นค่ะ เริ่มต้นจากตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปั่นเอามันสิง่ายนะคะ ถ้าตำแล้วมันสิเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านค่ะ ต่อไปเป็นกระเทียมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแห้งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแกงเฮาก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ พริกหอมกระเทียมปั่นแล้ว ไปค่ะ ทีนี้เฮาไปเฮ็ดปีกไก่คั่วกะปิกันเลยค่ะ เฮามาเปิดเตาตั้งกระทะคือเก่าค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยค่ะ หม้อกระทะเฮาฮ้อนแล้วนะคะ ใส่พริกแกงที่เฮาปั่นไว้ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดพริกแกงหอมๆ ค่ะ กลิ่นบ่ฉุนแฮงนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่พริกหลาย เฮาผัดแค่พอหอมๆ แค่นั้นค่ะ ผัดพริกแกงหอมๆ แล้วนะคะ หยกสาวบ้านทุ่งสิใส่ปีกไก่ลงไปเลยค่ะ ปีกไก่ไปผัดกับเครื่องพริกแกงให้หอมๆ ก่อนค่ะ ไก่กับพริกแกงเข้ากันดีแล้วนะคะ ลูกสาวสิบ้านทุ่งสิใส่ น้ำล้างครกลงไปค่ะ พริกแกงเฮาไก่เฮา สุกได้ที่ค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ ต่อไปเฮามาเริ่มปรุงเครื่องกันค่ะ แล้วเดี๋ยวสาวบ้านทุ่งใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รสดีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตบท้ายด้วยกะปิค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนจักหน่อยนะคะ ให้เครื่องปรุงเฮาเขา สุกดีๆให้เขาเข้ากันกับเนื้อไก่กับพริกแกงค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เมนูไก่คั่วกะปิ ไก่สุกแล้วนะคะพริกแกงเฮาก็สุกหอมๆเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เราใส่ผงชูรสพริกเข้าไปค่ะ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความเผ็ด จักหน่อยนะคะ ต้นหอมค่ะ ไก่คั่วกะปิเฮาก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เมนูไก่คั่วกะปิก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ น้ำคลุกคลิกพร้อมเสิร์ฟค่ะน่าทานมากเลยค่ะพี่น้อง หอมกะปิมากเลย หอมตะไคร้หอมพริกแกงค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ หยกสาวบ้านทุ่งก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้หยกสาวบ้านทุ่งนำแน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ